สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับ13 มกราคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับมาดูพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลในเกมลีกคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรกนะครับความพร้อมต่างๆจัดหนักจัดเต็มนะครับรวมไปถึงบทสัมภาษณ์ของคล็อปป์แล้วก็เรื่องที่พูดถึงโมซาลาห์ด้วยครับสัญญาตอนนี้ไปถึงไหนขณะเดียวกันเรื่องของการผ่าตัดแดนกลางในช่วงซัมเมอร์นี่เป็นวาระสำคัญนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับใครที่ ปวดหลังปวดเอวปวดเข่านึกถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บมีชนิดน้ำชนิดเม็ดเช่นเดียวกับยาธาตุตาจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับฝากไว้ด้วย แล้วก็นี่ครับสำหรับผู้สนับสนุนยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับในการทำคลิปใครที่สนใจนะครับสามารถแอดมาที่ไลน์นี้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแจกเป็นเสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดูโปรแกรมกันก่อนเลยนะจะได้รู้ว่าลิเวอร์พูลเตะ กันเวลาเท่าไหร่ ลิเวอร์พูลเนี่ย เจอกับอาร์เซนอลนะครับเลกแรกซึ่งเตะกันที่บ้านของลิเวอร์พูลก็คือแอนฟิลด์ก่อนนะครับเวลา 02:45 คืนนี้โอ้โหดึกมากฮะ แต่ว่ามีถ่ายทอดสด ในช่องฟรีทีวีนะก็คือ PPTV นั่นเองดังนั้นอันนี้ก็ดูกันแบบสบายๆครับไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องสมัครแพ็กเกจอะไรทั้งนั้นนะ PPTV นะย้ำอีกทีหนึ่ง ทีนี้สถิติการพบกันนะครับก็เพิ่งเจอกันมานี่แหละในลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายนวันที่ 20ลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลในแอนฟิลด์ 4-0 นะครับ ส่วนถ้าย้อนกลับไปปีที่แล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลไปชนะที่เอมิเรตส์ 3-0 นะครับแล้วก็ชนะที่แอนฟิลด์ 3-1 แต่ว่าเกมบอลถ้วยลีกคัพเนี่ยเราเสมอในเวลาและไปแพ้โดนจุดโทษ นะอันนี้ก็ คนละเหตุการณ์กันแต่เอาเป็นว่า ถ้าดูจากภาพรวมสถิติก็ลิเวอร์พูลดีกว่านิดหน่อยในช่วงหลังนะครับ ส่วนสถิติในช่วงหลังเนี่ยเอาฟอร์มการเล่นนะครับฝั่งลิเวอร์พูลก็2นัดหลังสุดเนี่ยมีชนะชูบิลลี่ทาวน์แล้วก็มีเสมอกับเชลซีใน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ว่า ฝั่งคู่ต่อสู้เนี่ยนะครับ เขาอาร์เซนอลเนี่ยเขาไม่ค่อยดีนะในช่วง2นัดหลังเนี่ยแพ้2นัดติดเลยมีแพ้แมนซิตี้ 1-2 แล้วก็แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ 0-1 ก็เรียกได้ว่าฟอร์มกระท่อนกระแท่นทั้งคู่นะแบบว่ามีสะดุดให้เห็นในช่วงหลังทั้งคู่ ทีนี้มาดูสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ความพร้อมของทีมกันดีกว่านะสิ่งที่คล็อปพูดเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนว่าใครน่าจะพร้อมไม่พร้อมบ้างนะครับนะมาเริ่มต้นกันที่เอเลียตผมว่าหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามากันเยอะเหมือนกันว่าเอเลียตเมื่อไหร่จะหายกลับมาครับโค้ชแอ็คอ่ะมาดูคล็อปตอบหน่อยคล็อปก็บอกว่าฮาวิเอเลียตเนี่ยนะตอนนี้ดูดีมากๆดูแบบ ดูใกล้ที่จะกลับคืนสนามแล้วจริงๆใกล้ที่จะคืนสนามซ้อมใกล้ที่จะคืนแบบซ้อมเต็มรูปแบบ คือทุกวันนี้อยู่ในสนามซ้อมแล้วล่ะซ้อมข้างนอกอะนะไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนๆแต่ใกล้แล้วที่จะได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนๆอีกไม่นานนักเท่าไหร่ นะตั้งแต่แล้วก็การฟื้นตัวของ เอเลียตก็ดูดีมากๆนะสรุปก็คือใกล้แล้ว แต่แกก็ยังไม่ได้ระบุวันที่ว่าจะกลับมาตอนไหนนะแต่ก็ใกล้เต็มทีแล้วล่ะ ก็รอกันอีกนิดนึงครับรอกันอีกหน่อย ส่วน มาดูความพร้อมล่าสุดของคนอื่นๆกันดีกว่าสำหรับในเกมนัดนี้ที่เจอกับอาร์เซนอลใครพร้อมไม่พร้อมบ้างนะครับ เจนคอปอัปเดตไว้แบบนี้ครับ เทรนต์อาโนที่ติดโควิดที่เป็นคนเดียวที่เจนคอปใช้คำว่าเป็น real positive หรือว่าติดโควิดจริงๆเนี่ยคือเทรนต์ใช่ไหมแต่ว่าคงติดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็พ้นกักตัวกลับมาแล้ว นะครับเทรนต์อาโนนี่ก็สามารถซ้อมได้แล้วครับ รวมไปถึงอาริซงเบเกอร์ด้วยนี่ฮะเทรนต์กับอาริซงเบเกอร์ซ้อมตั้งแต่เมื่อวาน yesterday ของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็คือวันพุธ ไอ้วันอังคารสิเพราะคล็อปพูดวันพุธโอเควันอังคารนะดังนั้นทั้งคู่เนี่ยน่าจะพร้อมลงเล่นครับทั้งอาริซงเบเกอร์แล้วก็เทนอันนี้เป็นข่าวดีฮะ ก็สภาพร่างกายก็น่าจะพร้อมแหละส่วน2คนที่มีอาการบาดเจ็บนั่นก็คือดีบ็อกโอริกี้กับติอาโกอาคันทาร่าเนี่ย2คนนี้ยังกลับมาซ้อมไม่ได้นะแกก็พูดไว้สั้นๆแบบนี้ส่วนแอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยที่หลายคนถามเข้ามาฟังดีๆนะหลายคนบอกว่าโรเบิร์ตสันเจ็บหรือเปล่าจากเกมชูบิลี่เจนเขาบอกว่ามีอาการฟกช้ำเล็กน้อยนะฮะเป็น knock ครับ knock นี่ก็คือฟกช้ำนะ got a little knock แต่ว่า look fine ก็ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นอะไรมากดังนั้น สมมุติต่อให้นัดนี้ไม่พร้อมนัดเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้ก็น่าจะพร้อมคือเอาง่ายๆร็อบโบไม่ได้เจ็บหนักอันนี้คล็อป confirm นะครับแค่เจ็บจิ๊ดๆฟกช้ำดำเขียวธรรมดานะฮะส่วนที่เหลือครับ the rest is available ก็คือ ที่เหลือพร้อมลงเล่น ดังนั้นชื่อที่ไม่ได้กล่าวมามีใครบ้าง คนที่เรากังวลว่ากักตัวแล้วจะฟิตไม่ฟิตเช่นโชต้าจอแดนเฮนเดอร์สันเนี่ยพวกเนี้ย เพราะน่าจะพร้อมแหละมาตรงมาติดเนี่ยน่าจะพร้อมทั้งนั้นนะครับดังนั้นก็พรุ่งนี้เชื่อว่าเราน่าจะจัดชุดใหญ่ได้ในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคอันนี้ก็เอาเรื่องความพร้อมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเรื่องสัญญาซาร่ากันอีกทีหนึ่ง มาดูอันนี้ บางคนก็ไปตั้งข้อสงสัยถึงบิลลี่คูเมติโอนะครับแกโพสต์ IG ด้วยข้อความแปลกๆว่า thank you Lord for this moment ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าอะไรอารมณ์ประมาณนั้นสำหรับ moment แบบนี้ที่เขาได้ลงเล่น บางคนก็ไปตีความว่าเอ๊ะหรือเขาจะได้ลงเล่นในเกมพรุ่งนี้ที่เจออาร์เซนอลนะแต่ผมว่าไม่หรอก นี่มันคือรอบรองชนะเลิศแล้วลิเวอร์พูลต้องเอาชุดใหญ่ลงเล่น นะคงคือคูเมติโอนี่คืออยู่ดีๆจะมาพูดพลาดได้ลงเลยได้ยังไงในเมื่อมีทั้งฟานไดโกเมสโกนาเต้มาติดอยู่อ่ะ ผมว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นการ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการตั้งข้อสันนิษฐานที่สื่อต่างประเทศไม่น่าจะตั้งถูกต้อง มาดูฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างครับ หลักๆเนี่ยมิเกลอาร์เตต้าแกก็พูดเอาไว้ว่าตอนนี้สถานการณ์ในทีมเนี่ยโอ้โหค่อนข้างแย่คือหนึ่งเลยมีตัวไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะพวกโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่โอบาเมยองพวกนี้ โทมัสปาเต้ด้วยสมมุตินะอ่ะอันนี้พวกแก๊งนี้นะ ไปแอฟริกาคัพออฟเนชั่น แล้วก็ยังมีเปเป้ด้วยคือไป4คนเลยอาร์เซนอลนี่ไปแอฟริกา4คนเลยครับแล้วก็คนที่ยังมีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ไม่อาจจะลงเล่นไม่ได้ก็จะมีพวกกานิชชาก้าสมิธโลโทมิยาสึพวกนี้ ส่วนตัวที่ปล่อยยืมไปแล้วก็มีเมตรันนายบูโรกันอะไรพวกนี้นะครับ และก็อาร์เตต้าบอกว่ามีตัวที่ภายในที่ติดโควิดแบบวันต่อวันอีกเรียกได้ว่าสภาพทีมของพวกเขา ค่อนข้างเจอปัญหาและไม่แน่นอนเลยเนี่ยอาร์เตต้าใช้คำนี้ แต่ว่าเบื้องต้นอาร์เตต้าแกบอกว่าถ้าเล่นได้ก็อยากเล่นไม่ได้อยากจะเลื่อน ดังนั้นเราก็อาจจะต้องรอดูแต่ผมว่าไม่น่าเลื่อนแล้วล่ะ ในเมื่อมันจะเตะกันคืนนี้แล้วเนี่ย ถ้าเลื่อนมันต้องบอกก่อนแล้วผมว่าไม่น่าเลื่อนนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรดังนั้นก็น่าจะเล่นนะ ในเบื้องต้นเนี่ยเรามาดู11ตัวจริงที่คาดกันดีกว่าว่า ใครที่จะ พร้อมลงเล่นกันบ้างสำหรับทั้ง2ทีมฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย WhoScored ครับให้เป็นเคเลเฮอร์เฝ้าเสาแต่ผมว่าเป็นอาริซง ผมคิดว่าเป็นอาริซงเบเกอร์นะส่วนคู่เซนเตอร์เขาให้เป็นฟานไดโกนาเต้แต่ผมคิดว่าเปลี่ยนตรงโกนาเต้เป็นมาติป อันนี้ผมเดานะ คือใช้เซตตัวจริงแน่ๆ โรเบิร์ตสันเนี่ย เขาเชื่อว่าน่าจะลงเล่นแหละเพราะว่าแค่ฟกช้ำดำเขียวแต่ผมว่าไม่แน่อาจจะเป็นซิมิการนะ ส่วนแบ็คขวาเนี่ยผมว่าเทนอาจจะต้องลงเลย นะครับส่วน3กองกลางครับผมว่าเป็นเซตนี้แหละ ฟาบินโญเฮนโดแล้วก็ออกเลตแชมเบอร์เลน ส่วน3แนวรุกมินามิโนะฟีมิโน่แล้วก็โชต้าผมก็เป็นเซตนี้แหละ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลครับ 4-2-3-1 ระบบเก่งนะครับเรโน่อาจจะได้สลับมาเฝ้าเสานะแต่ผมก็ว่ามันรายการแบบนี้บางทีก็อาจจะใช้เป็นแรมเดลก็ได้นะคู่เซนเตอร์ก็เอาเป็นมากาเยสกับไว้คู่ตัวจริงครับโทมิยาสึถ้าฟิตทันก็ต้องเล่น ต้องรอดูฮะฝั่งซ้ายก็เป็นเทียนี่ เซตตัวจริงอยู่นะสำหรับแนวรับส่วนคู่กลางเนี่ย กานิชาก้าต้องรอดูความฟิตถ้าฟิตทัน อาจจะเล่นกับโลกองก้าหรือเปล่าหรือจะเล่นกับโอเดกาดอันนี้ต้องรอดูส่วน3แนวรุกเนี่ยซาก้าโลแล้วก็มาตินเนลลี่ นะก็เช็คความฟิตสมิธโลส่วนกองหน้า ก็เป็นลากาเซต ก็ถือว่าเซตใหญ่เจอกับเราเรียกได้ว่าใหญ่ชนใหญ่แหละอาจจะมีแหว่งแหว่งกันไปคนละ 2-3 ตำแหน่งก็อาจจะประมาณนี้นะครับ คิดว่าประมาณนี้ สนุกแน่ฮะ ส่วนผลการแข่งขันออกมาเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองพิมพ์มาแล้วกันใน ตรงคอมเมนต์ลองพิมพ์แล้วก็ลองแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ ทีนี้ มาดูบทสัมภาษณ์ของคล็อปกันต่อดีกว่า นะครับผมขอไปดูกันที่อันนี้ก่อนนะคล็อปเนี่ยชมไปที่เจ้าหนู เคสกอร์ดอนนะครับว่า เจ้าหนูนักข่าวถามไงว่าแล้วเคสกอร์ดอนมีลุ้นที่จะมีส่วนร่วมบ้างไหมได้รับโอกาสบ้างไหมเนี่ยในเกมนี้คล็อปก็พูดว่าโอ้เคสกอร์ดอนเป็นเด็กที่ มีพรสวรรค์สูงจริงๆกับเด็กอายุเท่านี้เนี่ยก็คือ สุดยอดนะแล้วเขาก็เล่นให้กับทีม U23 แล้วก็เล่นดีในหลายๆเกมเลยแหละ ตราบใดก็ตาม นะถ้าเขาฟิต และเขายังอยู่กับเราที่นี่เขายังซ้อมอยู่กับเราเขายังฟิตอยู่เนี่ยเขาอยู่ในความคิดของผมแน่ ก็คืออารมณ์ประมาณว่า เราจะต้องนำเขากลับมาคิดแน่ว่าเราจะให้โอกาสเขาไหมคือเขาพร้อมแน่นอนเกมกับชูเบอรี่เขาทำได้ดีมากและมันช่วยเขาได้จริงๆส่วนเรื่องอนาคตว่าเขาจะได้ลงเล่นอะไรนัดไหนยังไงอีกเนี่ยสำหรับการออกสตาร์ทตัวจริงอันนี้เดี๋ยวรอดูคล็อปก็พูดไว้ประมาณนี้ แล้วก็คล็อปก็พูดถึงการเล่นในบ้านในแอนฟิลด์ว่าโอเคเราได้เล่นแอนฟิลด์ในบ้านก่อนก็สถานการณ์ก็เปลี่ยนแล้วแต่ทีนี้เราต้องอาศัยความได้เปรียบในการเล่นในบ้านแล้ว จริงๆ ถ้าทำผลงานได้ดีทั้ง2นัดทุกอย่างก็จบแต่ว่าอย่างแรกเลย การเล่นในบ้านตัวเองสำคัญสุดคือต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้ นะเราต้องใช้ Anfield Power นะ Power Anfield เนี่ยในการสร้างความแตกต่างนะครับก็นี่คือสิ่งสำคัญ นะโอเคทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องราวเกี่ยวกับสัญญาของซาร่ากันดีกว่านะครับ มาดูตรงนี้กันหน่อยนะฮะเจนคอปก็ถูกถาม เมื่อสดๆร้อนๆนี่เลยใช่ไหมว่าที่ซาร่าไปให้สัมภาษณ์กับ GQ Magazine ชื่อดังว่า เขาไม่ได้เรียกอะไรที่ crazy จนเกินไปหรอกนะอยู่ที่สโมสรแล้วว่าจะมอบสัญญาค่าเหนื่อยให้เขาตามที่ต้องการหรือเปล่า ไม่ได้มอบไม่ได้เรียกร้องเงินอะไรที่มันบ้าคลั่งอะไรขนาดนั้นนี่อันนี้คือสิ่งที่บอกนะแต่ว่า อ่ะมาดูคล็อปตอบคำถามครับนักข่าวถามเรื่องนี้คล็อปก็ตอบ ประมาณใกล้ๆเคียงกับที่เคยตอบไปเมื่อเดือนธันวานะโดยคล็อปแกก็พูดนะว่า ทุกอย่างตอนนี้เป็นไปในทิศทางบวกสัญญาการต่อสัญญาซาร่า นะครับเป็น very positive แล้วก็ แน่นอนว่า แฟนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้กังวลเท่าคุณหรอก เจนคล็อปใช้คำว่าคุณก็คือนักข่าวอะแฟนๆของเราเนี่ยไม่ได้กังวลเท่ากับคุณหรอกนักข่าวเพราะว่าแฟนๆรู้ดีว่าสโมสรกำลังทำอะไรอยู่ในเบื้องหลังสโมสรกำลังเจรจาอยู่นะซึ่ง เราไม่มีอะไรจะพูดกันถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แน่นอนไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนี่คล็อปบอกนะ เราจะเชื่อคล็อปไหมไม่รู้นะเราก็ลองฟังดูคล็อปบอกไม่มีอะไรต้องกังวลเลยมันเป็นปกติของกระบวนการการต่อสัญญามันก็ต้องมีการพูดคุย แล้วก็ นี่คือ สัญญา นะ เขายังมีสัญญากับทีมในซีซั่นนี้แล้วก็ยังมีสัญญากับทีมในซีซั่นหน้าด้วยดังนั้น ทีมยังมีเวลาเนี่ยเขาบอกนะในการคุยกันไป นะครับทุกอย่างสบายดี ผมรู้ว่าโมซาลาห์อยากอยู่กับทีมต่อและผมก็รู้ว่าเราเองก็อยากให้โมซาลาห์อยู่ต่อดังนั้น point มันอยู่ตรงนี้แหละเราคุยกันแค่ตรงนี้สิ่งที่เราต้องคุยกันนะแล้วก็มันอาจจะต้องใช้เวลาซึ่งผมไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเรื่องนี้ได้ก็ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถที่จะทำให้มันเร็วกว่านี้ได้แต่ว่าทุกๆอย่างกำลังอยู่ใน in the good place อ่ะก็คือทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีนะและผมไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้เขาคือผู้เล่นระดับโลกผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อเป็นคนที่ยอดเยี่ยม เป็นส่วนสำคัญของลิเวอร์พูลมาตลอดเราต้องการที่จะเก็บเขาไว้แล้วมารอดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น ดังนั้นคล็อปแกยังชิลอยู่เลยครับคล็อปไม่ได้มีความกังวลอะไรใดๆออกมาจากบทสัมภาษณ์ทั้งสิ้น ดังนั้นมองในแง่บวกไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปตีอะไรที่มันเป็นลบมากจนเกินไปนะ แล้วคล็อปเขาก็บอกว่าไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่ซาร่าไปสัมภาษณ์กับ GQ แบบนั้น โอเคก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆบอลเขาจับตาดูกันก็คือ ประหลาดมากปกตินะ ซาร่าจะสัมภาษณ์ถึง ลิเวอร์พูลยังไงเขาก็ไม่ได้เอามาลงหรือเจอร์เก้นคล็อปจะพูดถึง แบบว่าเรื่องอนาคตเนี่ยเจอร์เก้นคล็อปจะพูดถึงเรื่องอนาคตของโมซาลาห์ส่วนใหญ่เว็บทางการก็จะไม่เอามาลงนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกๆนะที่เว็บทางการเอาเรื่องเกี่ยวกับว่าเจอร์เก้นคล็อปพูดถึงสัญญาของโมซาลาห์มาลงเว็บไซต์อย่างเป็นทางการและใน Twitter ก็โพสต์ด้วย ซึ่งก็มีแฟนบอลมาตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะประหลาดปกติลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยแบบ เอาเรื่องที่กุนซือตอบคำถามเกี่ยวกับสัญญานักเตะมาขึ้นหน้าหนึ่งของเว็บไซต์อ่ะแต่นี่เอามาขึ้นเลย หลายคนบอกว่า คิดว่าในท้ายที่สุดซาร่าน่าจะได้เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลแน่เพราะมันไม่ make sense เลยถ้าลิเวอร์พูลจะมาทวีตเกี่ยวกับเรื่องสัญญาซาร่าอันนี้ หรือเว็บไซต์ทางการจะมาลงสัญญาเกี่ยวกับซาร่าอันนี้มันแปลกประหลาดมากนะถ้าเกิดว่าลงขนาดนี้ แล้วไม่เซ็นประหลาด นึกภาพออกไหม มันผิดธรรมชาติที่ว่าอยู่ดีๆมาลงข่าวกับซาร่าในเว็บไซต์ทางการว่าคล็อปพูดถึงสัญญาซาร่าเป็นยังไงมันแปลว่า ทุกอย่างมันก็คงอยู่ในอย่างที่เจนเขาบอกว่า in the good good pace อ่ะคือกำลังเป็นไปด้วยดีดังนั้นเราก็ใจเย็นๆกันหน่อยเนาะ อย่าไปตื่นตูมอะไรกันมากจนเกินไปนะครับ ทีนี้พักเบรกสักนิดนึงครับก่อนจะมาดูสีสันแล้วก็ตลาดซื้อขายอื่นๆรวมไปถึงเรื่องการผ่าแดนกลางนะครับก็ขอบคุณ Suzuki นะครับใครที่สนใจออกรถยนต์ในช่วงนี้นะครับก็มีเงื่อนไขดีมาฝากกันนะครับสำหรับ Suzuki Celerio Compact Car ที่ประหยัดน้ำมันมาก20 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วก็ขับขี่คล่องตัวนะครับ ราคาเริ่มต้น 328,000 บาทนะครับเป็นเจ้าของได้ง่ายๆแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 1,999 บาทต่อเดือนเท่านั้นสนใจไปที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่าเว็บไซต์ suzuki.co.th ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับรวมไปถึงศูนย์จำหน่ายเครื่องเสียงโปรเซสนะครับก็มีทั้งลำโพง soundbar home theater คุณภาพดีแต่ว่า ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับราคาย่อมเยาให้จับต้องกันได้ง่ายๆเลยเสียงเบสหนักแน่นเสียงกลางสายไพเราะต่อได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดถ้าเสียงไม่ดีจริงเสียงเบสไม่หนักแน่นยินดีคืนเงินโดยศูนย์จำหน่ายเครื่องเสียงโปรเซสนะครับแล้วก็วิธีการสั่งซื้อดูรายละเอียดเพิ่มเติมนี่ฮะตรงคลิป ตรงใต้คลิปวิดีโอตรง description มีแปะลิงก์เอาไว้ให้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูข่าวกันครับ มาดูกันที่ซากาเลียกันบ้างมีอัปเดตจากสื่อในเยอรมันครับ นะ ก็เป็นสปอร์ตวันครับ ก็เขาก็รายงานครับสปอร์ตวันเขาก็ค่อนข้างเป็นสื่อ tier ระดับสูงเหมือนกันนะเขารายงานว่า ลิเวอร์พูลครับให้ความสนใจโบรุสเซีย คนนี้ฮะเดนิสซากาเลียครับเป็นกองกลางของโบรุสเซียมึนเช่นกันบัตที่สัญญาตอนนี้เหลือแค่6เดือนจะหมดอยู่แล้ว แล้วก็มีแมนยูมียูเวนตุสที่ก็ให้ความสนใจด้วยโดยกัดบัตเนี่ย อาจจะอยากได้เงิน คือถ้าไปรอถึงซัมเมอร์เนี่ยก็จะเสียฟรีแบบไม่ได้อะไรเลยอาจจะปล่อยในมกราไปเลย 6-7 ล้านยูโรเท่านั้นถ้าคิดเป็นเงินปอนด์ก็ประมาณ 4-5 ล้านเอง นะก็คือ ถ้าตามรายงานก็คือมี3ทีมที่สนใจลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในนั้น แล้วก็ ต้องมาดูครับว่ายังไงแต่ว่าถ้าเราแล้วก็ทาง LFC Transfer Room เขาวิเคราะห์ให้ฟังว่าถ้าดูจากการที่ลิเวอร์พูลเป็นข่าวในช่วงหลังนะ มีข่าวกับเดนิสซากาเลียมีข่าวกับชูอาเมนี่พวกนี้เป็นมิดฟิลด์เชิงรับนั่นแปลว่ามีความเป็นไปได้นะว่าลิเวอร์พูลอาจจะ มองหามิดฟิลด์ตัวรับ อาจจะเป็นซัมเมอร์หน้าเนี่ยที่จะมีการผ่าตัดทีมเนี่ย เอามาช่วยฟาบินโญ่ไงลิเวอร์พูลอาจจะมองแบบนั้น นะครับอันนี้ก็คือ อย่างแรกนะฮะ ทีนี้ เรื่องของชูอาเมนี่เนี่ยมกราไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลกิปสื่อฝรั่งเศสบอกว่ากองกลางโมนาโกตัวเก่งคนนี้ ไม่พร้อมย้าย ในเดือนมกราคม นั่นแหละเข้าอีหลอบเดิมครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องมิดฟิลด์แล้วมาดูเรื่องเกี่ยวกับการผ่าตัดทีมผมเอาบทความนะครับบทความแล้วก็บทวิเคราะห์สำคัญนะครับจากเมดิซ่าเลดดี้นักข่าวสายหงแดงระดับ tier หนึ่งครับนักข่าวสาวคนนี้ของ Independent หัวข้อคือ พอเข้าสู่ปีใหม่ปีนี้ เอาอีกแล้วครับลิเวอร์พูลต้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับ ปัญหาเดิมก็คือมิดฟิลด์บาดเจ็บอีกแล้ว ทำให้แบบคุณภาพก็ drop ลงไปอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับถึงมกราถึงปีใหม่ทีไรเจอปัญหาแดนกลางอีกแล้ว โดยในบทความก็พูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนี้แหละแล้วก็พูดถึงสถานการณ์ว่าเอ๊ะ ที่ผ่านมา ทีมงานเราตัดสินใจถูกหรือเปล่ากับการ ปล่อยไวนาดุมออกไปแล้วไปซื้อเตียโก้เข้ามา มันก็มีมุมทั้งมุมที่ถูกและก็มีมุมที่อาจจะไม่ถูกนะครับโดย เมลิซ่าเรดดี้ยืนยันครับว่าแหล่งข่าววงในสโมสรบอกมาว่าตอนที่ปล่อยไวนาดุมออกไปเนี่ยนะ สโมสรคิดแล้วคิดดีแล้วว่าจะไม่ลงทุนในการต่อสัญญาไวนาดุมที่เข้าสู่วัยอายุ30ปี เพราะว่าไวนาดุมเรียกร้องค่าเหนื่อยมหาศาลพอสมควรเลยไงก็เลยไม่ได้คิดว่าไม่ลงทุนดีกว่า เอาเงินเนี่ยไปจ่ายคนอื่นดีกว่าที่สามารถพัฒนาในตำแหน่งนี้ได้อัปเกรดได้ ซึ่งทีมงานคิดไว้แล้วว่าจะก็ซื้อมาก่อนแล้วด้วยก็คือซื้อเตียโก้มาคนหนึ่งแล้ว ซื้อมาเพื่อทำอะไรเพื่อเข้ามาคุมแดนกลางให้นิ่งขึ้นเพื่อเข้ามาทำให้ทีมมีไอเดีย การเล่นบอลการแทงบอลการโยนบอลในลักษณะต่างๆที่เป็นจุดเด่นของเตียโก้เข้ามาเพิ่มความหลากหลายในตรงนั้น อย่างไรก็ตามครับผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือเตียโก้เนี่ย ดันมีอาการบาดเจ็บบ่อยมากกว่าที่ทีมงานคาดเอาไว้ นะเตียโก้จริงๆมีส่วนสำคัญกับทีมนะเวลาได้ลงเล่นเขามักจะทำผลงานกับทีมได้ดีนะครับแล้วก็ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งอ่ะให้เพื่อนๆดูในซีซั่นนี้ครับเมดิซ่าเรดดี้บอกว่า ในทุกๆนัดที่เตียโก้ไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะ เป็นสำรองหรือแม้กระทั่งไม่มีชื่อก็ตามถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลจะสะดุดแพ้หรือไม่ก็เสมอตลอดเลย ซะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น ทุกนัดที่เสมอทุกนัดที่แพ้เตียโก้จะไม่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงแต่เมื่อใดก็ตามที่เตียโก้ออกสตาร์ทตัวจริงซึ่งปีนี้เอาในพรีเมียร์ลีกเนี่ย8เกม นะฮะ ชนะรวดเลย ชนะหมดเลยเวลาเตียโก้ออกสตาร์ทตัวจริงแล้วก็เตียโก้กับฟาบินโญ่ครับลงเล่นคู่กันเนี่ย สุดยอดมากปีนี้ ยิงไป20เสียแค่ลูกเดียวมันบ่งบอกเลยว่ามันเป็นส่วนผสมที่ลงตัว นะระหว่างเฮนเดอร์สันเตียโก้แล้วก็ฟาบินโญ่ครบเครื่องมาก มันลงตัวมากสโมสรวางมาแล้วว่านี่คือเซตตัวจริงแล้วก็วางตัวที่เป็นสไตล์ที่แตกต่างเป็นตัวทะลุทะลวงอย่างพวกอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนนาบีเกต้าแล้วก็ ฮาวิเอเลียตเป็นตัวสอดแทรก นะแต่ว่า โอเค ปัญหาคืออะไรปัญหาคือ ในบรรดาเนี่ยพวกนี้ชื่อที่กล่าวมา หลายๆคนมันไม่ใช่พวกที่ฟิตและเล่นได้อย่างที่ไวนาดุมเล่นก็คือ มีเจ็บอ่ะเอเลียตเจ็บแบบงงๆเลยอยู่ดีๆก็เจ็บตอนต้นซีซั่นนะเจ็บหนักเฉยนะครับโดนเสียบข้อเท้าหลุดซะอย่างนั้น เตียโก้เนี่ยเจ็บปีนี้ก็เจ็บไปหลายทีแล้วนี่ก็เจ็บอีก ใครอีกเราลองดูชื่อนะเกต้านี่ก็เดี๋ยวมีช่วงเจ็บบ้างไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นบ้างหายไปอีกแล้ว ออกเลตแชมเบอร์เลนนี่ก็ไม่ได้ว่าไว้ใจได้หรอกว่าปีนี้โอเคดีไม่ค่อยเจ็บนะออกเลตแต่ใครจะไปรู้ ด้วยประวัติที่ผ่านมาออกเลตแชมเบอร์เลนก็เจ็บบ่อยดังนั้น มันก็แบบเหมือนไว้วางใจไม่ได้ แม้ปัจจุบันครับหงแดงจะมีกองกลางมากถึง8คนนะเมลิซาเรดดี้เขาก็วิเคราะห์ให้ฟังแต่เมื่อดูจากเชิงคุณภาพพอเราขาดตัวจริงไปสักหนึ่งตำแหน่ง คนที่ทดแทน มันยังทดแทนกันได้ไม่ได้ดีพอนะใครจะสามารถแทนคุณภาพแบบเตียโก้ได้อย่างสมบูรณ์ ก็ไม่มีคนที่จะเล่นแบบผ่านบอลได้ผ่านโผนแบบเตียโก้ใช่ไหม ถ้าเป็นคนอื่นมันก็จะเป็นคุณสมบัติอื่นแบบเป็นอเล็กออกเลตแชมเบอร์เลนแทนเตียโก้มันก็คนละสไตล์ไปเลยไม่มีตัวแทนแบบคล้ายๆอย่างนี้ หรือว่าคนที่จะแทนฟาบินโญ่ตรงกลางรับ ก็ไม่ได้มีตัวตายตัวแทนแบบเป็นกลางรับธรรมชาติมีเฮนโดพอเล่นได้แต่ก็ไม่ใช่กลางรับธรรมชาติ นี่คือโจทย์ที่เจอร์เก้นคล็อปต้องพยายามแก้ไขและพัฒนาแดนกลางกับตำแหน่งมิดฟิลด์ซึ่งเมดิซ่าเรดดี้เชื่อว่าซัมเมอร์นี้ จะมีการผ่าตัดในตำแหน่งสำคัญอันนี้มิดฟิลด์เป็นตำแหน่งที่สำคัญเหมือนกันเป็นโครงสร้างหลักของทีมการเล่นลายสูงของสโมสรการเล่น pressing ของสโมสรต้องมีกลางเป็นโครงสร้างที่ดีถ้าเล่นกันไม่สมบูรณ์แบบก็จะโดนคู่แข่งลงโทษ อ่ะอันนี้ผมก็เคยพูดไปแล้วผมเคยพูดแล้วเคยวิเคราะห์จากข้อมูลที่มีไปแล้วเหมือนกันว่า ซัมเมอร์นี้ มีซื้อกลางแน่ๆเจมิลเนอร์หมดสัญญา ใช่ไหม เกอิต้าออกเลตแชมเบอร์เลนสัญญาเหลืออีกคนละปีตอนซัมเมอร์ เชื่อว่ามีคนย้ายออกมีคนโดนขายแน่ ต้องซื้อเข้ามาเพิ่มแน่นอนอยู่แล้ว ต้องซื้อเพิ่มคุณภาพแหละ ปริมาณไม่สำคัญปริมาณ8จริงๆมันเยอะมาก แต่ คุณภาพนั่นคือสิ่งที่ต้องการส่วนแนวรุกเช่นกัน ซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่เนี่ยไม่รู้ละผมว่ามันต้องอาจจะต้องมีใครโดนขายบ้างละ เช่นเดียวกับโอริกี้แล้วก็มินามิโนะอาจจะต้องมีคนย้ายออกบ้างละ คือซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่เขาสัญญายังไม่ต่อไงอันนี้คือเรื่องที่ผมว่ายังไงซัมเมอร์นี้ต้องมีซื้อแน่ตัวรุกกับมิดฟิลด์ มันคือภารกิจหลักบางคนน่ะ ผมเห็นหลายคนคอมเมนต์มาเดี๋ยวก็เหมือนเดิมซัมเมอร์ไม่ซื้อ อ่านสถานการณ์ด้วยฮะ ซัมเมอร์เนี้ยซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นซัมเมอร์ที่สโมสรน่ะ เน้นการต่อสัญญาพวกแกหลักก่อนแล้วก็ซื้อโกนาเต้มาคนหนึ่งใช่ไหม ใช่มันมีเรื่องเงินเข้ามามีส่วนด้วยเรื่องไม่มีเงินอันนั้นส่วนหนึ่งแต่ว่า เราดูสถานการณ์ตอนนี้ ตัวที่ยังไม่ต่อสัญญามันมีใครบ้าง ซึ่งถ้าสัญญาจะหมดบางคนต้องขายแล้วก็นำเงินนั้นไปซื้อตัวมาแทน มันเห็นภาพเลยถ้าเราแหว่งไป 3-4 ตำแหน่งเนี่ย 3-4 คนอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ซื้อ มันต้องซื้ออยู่แล้วแล้วยิ่งขายไปได้เงินมา เข้าปรัชญาสโมสรเราอยู่แล้วครับสโมสรเราคืออะไรครับนโยบาย ขายก่อนซื้อ ถ้ามีขายมีซื้อแน่นอนอันนี้ make sense เลยคือแน่นอนไอ้เรื่องงก อันนั้นผมก็เห็นด้วยว่าเขาก็มีความงกของเขาอะสโมสรเราอะที่แบบไม่ค่อยทุ่มเงินไม่ค่อยเอาเจ้าของไม่ค่อยเอาเงินตัวเองมาช่วยแต่ว่า เขาก็บริหารด้วยการยืนโดยลำแข้งคือถ้าขายแล้วมีซื้อ มันบริหารโดยแบบให้มันยั่งยืน มันก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบไม่ชอบแต่ว่า ซัมเมอร์นี้มีแน่เชื่อเถอะ ยังไงมันมีความเปลี่ยนแปลงแน่ในซัมเมอร์นี้นะฮะ อ่ะทีนี้มาดูใน เรื่องอื่นๆกันเพิ่มเติมอุสมานเดเมเล่ก็มีข่าวลือจากฝั่งสเปนแต่ว่าก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งเหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้ใช้คำว่าลือ 100% ขนาดนั้นเป็นมุนโดเดปอร์ติโวบอกว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจอุสมานเดเมเล่ ที่ ไม่ต่อสัญญาแน่ๆอ่ะสั้นๆแค่นี้แล้วกัน ส่วนสีสันอีกอันหนึ่งที่นำมาฝากกันเป็นอันนี้ฮะ คูตินโญ่กับเจอราร์ดครับนะจากวันนั้น จนมาถึงวันนี้ นะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งครับคูตินโญ่ซ้อมแล้วแล้วก็ถ่ายรูปแชะรูปนี้เป็นรูปที่อยู่กับเจอราร์ดนะครับเป็นภาพที่เราเคยคุ้นเคยแต่ว่าสีเสื้อไม่ใช่แดงเพลิงละ เป็นเลือดหมูนะฮะ ก็เป็นแอสตันวิลล่าทิ้งท้ายที่สถิติอันนี้ฮะ น่าทึ่งมาก อันนี้เป็นสถิติค่าเฉลี่ยในปีนี้นะครับของนักเตะที่เป็นตัวรุกนับเฉพาะตัวรุกนะครับของยุโรปเลยของ5ลีกหลักยุโรปเกาโชพรีเมียร์ลีกลาลิกาลีกเอิงเยอรมันบุนเดสนะ ใครที่ ค่าเฉลี่ยต่อเกมหรือว่าต่อ90นาทีเนี่ย วิ่งบีบใส่คู่แข่งวิ่ง pressing ใส่คู่แข่ง pressure บีบเอาง่ายๆเหมือนถ้า sprint เข้าไปบีบใส่คู่แข่งนับ1อ่ะวิ่งเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนับ2ต่อเกมเนี่ยทำกี่ครั้งอันดับ1ของยุโรปเลยคือเอมมานูเอลเดนิสครับ ตัวรุกตัวจี๊ดนะฮะของวัตฟอร์ดอันนี้วิ่งเยอะสุดเลยวิ่งบีบคู่แข่ง 20.08 ขออภัย 20.80 โชต้าอันดับ2ของยุโรปครับ 20.70 ก็คือแพ้แค่ 0.1 แต่ก็คือเอาง่ายระดับเดียวกันเลยนี่คือ press กระจายฮะ วินิซิอุสจูเนียร์ 19.6 โจนาธานเดวิด 19.30 นะ โจนาธานเดวิดนี่เป็นเป้าหมายลิเวอร์พูลนะ เห็นไหมใครที่จะมาลิเวอร์พูลนะ เอาเราดูจากตรงนี้ใครที่ pressing เยอะๆหน่อยผมว่ามีความเป็นไปได้ <laughs> นะแล้วก็ถัดลงมานะจะมีซาร่ากับมาเน่ที่ติดอยู่ในประมาณ top 15 ก็คือซาร่ากับมาเน่เท่ากันที่ 13.80 อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า เนี่ย โชต้าอันดับ2ของยุโรปซาร่ามาเน่ติด top 15 แล้วก็ ทั้ง3คนเนี่ยอยู่ใน top 15 คือมีนักเตะลิเวอร์พูลถึง3คนเลยนั่นแสดงให้เห็นถึงเลยว่า3กองหน้าของลิเวอร์พูลนี่คือตัว press ทั้งหมดเลยนะ อันนี้ก็ให้ เห็นกันภาพกันประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์หลังจบเกมกับอาร์เซนอลไลฟ์สดมาเจอกันที่ช่องนะครับ เดี๋ยวมีไลฟ์สดหลังเกมโอเควันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ